ทำงานมาปีนี้เป็นปีที่ยี่สิบได้รับรางวัลยี่สิบปีพอดีก็ถือว่าเป็น รางวัลที่ทำงานครบรอบยี่สิบปีแล้วกันนะคะ ผู้ชายท่านหนึ่งเดินเข้ามา ก็มาสอบถามว่า ต้องการซื้อประกันชีวิตคือคือลดหย่อนภาษีด้วยตามให้ไปน่าจะเบี้ยมาหกหมื่นกว่าบาท ถามว่าเบี้ยหกหมื่นแปดเราอยากได้ไหมคะ อยากได้มาก แต่ในใจคิดว่าเหมือนแบบแปลกๆเยอะๆอยู่แต่ก็ไม่ได้คิดว่าเป็นเจ้าหน้าที่นะคะก็คิดว่าเป็นลูกค้าปกตินี่แหละแรกศูนย์ถามเขาก่อนว่าเอ่อเคยมีประวัติการเจ็บป่วยไหมที่คุณจะซื้อประกันชีวิต แบบตัวนี้เขาบอกว่า ก็มีบ้างนะผมเป็นโควิดสองครั้งเข้าโรงพยาบาล เป็นหลายโรคเลยเราก็บอกว่าถ้างั้นน่ะเราตรงนี้เราต้องขอเปิดประวัตินะคะประมาณสี่สิบห้าวันหรือประมาณหกสิบวันนะคะนับจากวันที่เราได้เอกสาร ซึ่งจะต้องให้ทางบริษัทพิจารณาเขาบอกว่า ถ้าสมมุติว่าผมอะไม่เคลมภายในยี่สิบสี่เดือนซึ่งตัวแทนจะชอบพูดใช่ไหมคะภายในยี่สิบสี่เดือนถ้าไม่เคลมก็จะสามารถที่จะ คุ้มครองได้หรืออะไรได้ใช่ไหมคะเราก็บอกว่าไม่จริงค่ะ ถ้าสมมุติว่า ถึงจะเลยยี่สิบสี่เดือนไปแล้วบริษัทเนี่ยตรวจพบว่าคุณไปป่วยในโรคที่คุณเป็นมาก่อนทำประกันชีวิตเนี่ยบริษัทสามารถบอกยกเลิกได้ทันทีเพราะว่า คุณให้การเป็นเท็จตั้งแต่ครั้งแรกซึ่งในข้อกฎหมายของบริษัทไทยประกันน่ะ เขาจะสามารถที่จะบอกล้างสัญญาได้ทันที เขาบอกว่า จะเป็นอะไรไหมถ้าผมจะขอถ่ายใบอนุญาตของคุณ
เอาอย่างนั้นเลยนะ
เอาอย่างนั้นเลยเราคือยังไงเราก็ต้องให้เขาถ่ายอะเนาะแล้วก็เลยก็เลยให้เขาถ่ายค่ะ
เออ อืม
ท่านฝ่ายกิติชัยไลน์มาก่อนว่า ฝ่ายยินดีด้วยนะที่แป๋วได้รางวัลนี้ก็ไม่รู้ว่ารางวัลอะไรโทรถามทุกคนเลย ในทีมงานฝ่ายศูนย์เนี่ยทุกคนก็บอกว่าถ้าไม่เอาก็ให้กูมา ไปขายไทยไปออกบูธเนี่ย เองเจอใครบ้าง
โอ้
ที่เข้ามาซื้อประกันของแกอ๋อมีมี
ค่ะ
ซี เอส ซี เอาใครบ้างเล่าให้ฟังอ๋อถ้าแปลกก็มีอยู่คนนี้แหละ
คุณแป๋วเนี่ย มีการโต้ตอบหรือพูดคุยด้วยชัดเจน แล้วก็มีมาตรฐานในการพูดเพราะต้อยชอบอยู่อันหนึ่งรู้ไหม คำว่าเปิดประวัติขอก๊อปปี้ในการใช้เลยที่ฟังมา เพราะที่ผ่านมาเนี่ยบางทีเราเจอลูกค้าที่มีปัญหาที่สุขภาพรุมเร้าเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นแต่ก็อยากลองของ ใช่ไหมบางทีหนีมาจากอีกค่ายหนึ่งมาหาเราอีกค่ายหนึ่ง แต่อันนี้พูดดีมากดีดีจนขออนุญาตยืมใช้เปิดประวัติ
ก็ก็ขอแชร์ประสบการณ์เท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะขอขอบคุณนะคะค่ะคุณชวนชื่นอย่าเพิ่งไปค่ะพร้อมกันนี้ฮะท่านฝ่ายจะมอบของที่ระลึกให้นะคะค่ะค่ะก็ขอภาพนิดนึงนะคะ